สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ไม่ใช่ติ่งวันนี้ มากับน้องๆ RIIZE น้องข้าวนะคะ
ใช่
กับซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยมาเลย
เมื่อวานมั้งใช่ไหมเมื่อคืนหรือ
ใช่ใช่
ไม่ ไม่นานมานี้เลยอ่ะ
ใช่วันที่ณวันที่เราอัดอะนะทุกคนเมื่อคืนก่อนคือวันที่น้องปล่อยคลิปนี้ออกมานะคะ
ใช่ คร บรอบหนึ่งปีเดบิวต์ของน้องแล้วนะคะผ่านมาอย่างรวดเร็วก็เลยมีซิงเกิลนี้ออกมาก็คือ
Combo นะคะเป็น
Combo
Special Video นะคะทุกคน
ครบรอบหนึ่งปี
การเดินทางของน้องวง
ใช่
RIIZE
งั้น
แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราด้วยนะครับ ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้าและยังมีปุ่ม Super Thanks นะครับผมฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ
ครับ
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยอืม
น่ารักจัง
รองเท้าสวยจัง
อืม
ว้าย
อ่ะ
อืม
โห โห
น่ารักจัง
โอ้
โอ้โห
จึง ไปหามาจากไหน
เนาะ
ไปหามาจากไหนอ่ะ
ใช้คำว่าไปหามาจากไหน
เฮ้อ
ทุกคนเลยไปหามาจากไหน
จริงไปหามาได้ยังไงวะ อ๋อ
โอ้ เด็ก gen ใหม่เขาตัวสูงตัวใหญ่กันเนาะแบบโตเร็วกันมากเลย หล่อจังวะ
อืม
อ่ะน่ารัก
เออ
โห
เตย
ว้า
ไปหามาจากไหน
ไปหามาจากไหนกันคะ โห แชร์จุงมาก
เนาะ
มากอะ
มากเลยอ่ะ
มากอะ
พิมพ์นิยมสุดๆเลยเนาะ
จริง
แต่คือ character ไม่เหมือนกันสักรุ่นเลยนะ
โอ้โห
โอ้ยโทโทคือหล่อ
หล่อมาก
เอสเอ็มมันทำอะไรอย่างนี้เก่งเนาะหมายถึงแบบ ตัดต่อแบบเป็นเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว พี่หลับ
ไม่มีใครโผล่มาอีกใช่ไหมอ่ะ
เออจบแล้ว
ฉัน
เฮ้อน่ารักมากนะคะทุกคนเนาะก็เป็นเพลงที่
ดูเป็น coming of age อยู่เนาะแบบเนื้อเพลงดีอยู่เนาะ
อืม
การเติบโตแบบ
เนาะ
เนาะเหมือนกับ
คือตั้งใจนั่นแหละตั้งใจ
ผ่านเรื่องราว
เล่าอะไรแบบนั้นอะ
ตั้งใจที่จะเล่าสื่อสารในการในช่วงเวลาที่มันครบรอบในช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะอ่านหนึ่งปีผ่านไปเขาเติบโตเขาเจออะไรมาบ้างและเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็การเดินทางครั้งนี้มันเป็นแค่เริ่มต้นเองเนาะ
เนาะมันดูแบบ
เป็นแค่จุดเริ่มต้น
อะแต่มันดูเป็นแค่จุดเริ่มต้นจริง ๆ มาก
จริง แต่น้องก็แบบสามารถตก
ๆ โอ้
คน
นี่พอเรามองกลับไปนี่คือถ้า
มาได้ เยอะมาก
เราก็อยู่กันไม่ใช่อยู่ จะพูดว่าได้ว่าก็เห็นการเติบโตของน้องมาตั้งแต่แบบ
แรก
ตั้งแต่เริ่มเลยจริงๆอะ
จริง ตั้งแต่แบบยังไม่ได้ฟอร์มมาเป็นแบบจริงจังอะไรเงี้ย
นี้แหละเพราะว่าก็ติดตามมาเพราะเขาไม่ได้ debut boy group มาค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลานานเนาะแล้วก็ติดตามน้องมาตลอด
จริง จริง เนาะเราก็ทำมาตั้งแบบตั้งแต่เพลงแรก
ใช่ แล้วน้องก็ได้รับรางวัลเนาะจำได้ว่าปลายปีเขาได้รับ Rookie ค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากๆอ่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นแบบอีกวงหนึ่งที่
เราก็ติดตามเลยแหละ
เราติดตามแล้วน้องก็
การเติบโต
แบบ มาแบบกำลังแบบมา
ใช่รู้เลยว่าตอนนี้น้องทำงานหนักเนาะแบบบินไปนู่นไปนี่คือรู้เลยว่าแบบมันจะต้องแบบเหนื่อยมากๆ
นึกกไหม เออ
แต่ก็
ใช่
ขอให้สู้
เนาะอยากให้แบบ
เป็นกำลังใจให้
ประสบ
ปังๆ
ความสำเร็จไปอีกเยอะๆอะไรเงี้ยแบบ
เพราะว่าเป็น
มีคนรู้จักอีกเยอะ
อืมเพราะว่าค่อนข้างรู้สึกว่าเนาะเขาก็มีเอกลักษณ์ที่เขาสร้างมาในวงของเขาเหมือนกัน ว่าต้องการที่จะเล่าเรื่อง
จริง
ตัววงเป็นแบบไหนเป็นยังไงเพราะรู้สึกว่า
จริง
เออดูเป็นดาวทาวอยที่เข้าถึงง่ายแบบไม่ได้อยู่ในโลกแบบกวางยาสมัยก่อนที่มันจะต้องมีเรื่องราวที่มันเหนือธรรมชาติ
ใช่
คือ RIIZE
เป็นดูเป็นมนุษย์มนุษย์
ที่แบบ น้องๆของเราจริงๆ
เออ
ที่แบบเติบโตแบบมองเห็นได้อะไรอย่างนั้นน่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเออ น่าจะน่าจะต้องมีอะไร
เราแบบเขาวาง character ของทุกคนมาแบบว่า ไม่ได้เป็นดูเด็กน้อยอะดูเป็นเด็กผู้ชาย
ใช่
เป็นเด็กหนุ่มที่แบบโต
ใช่
เติบโตแล้วอะ
ที่โต แล้วอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็เห็นการเติบโตของน้องยิ่งขึ้นเรื่อยๆเนาะเด็ก ๆก็คือหล่อวันหล่อคืนมีความแบบเก่งกาจอะเออ
จริง และเก่งมาก
เก่งมากขึ้นเรื่อย
มีเสน่ห์ทุกคนเลยนะ เป็นแบบ
ใช่
เป็นทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ใช่
นี่คือพอยิ่งเห็นแบบพอน้องๆเหมือนได้ขึ้นขึ้น stage แบบผ่านช่วงระยะเวลาทัวร์คอนอะไรมากขึ้นแล้วคือเขาเรียกไงประสบการณ์มันก็จะแบบ
อืม
สั่งสมเพิ่มขึ้นเนาะเลยพอไปรู้สึกว่าแบบ เออ กระบวนการ train ของค่ายเนี้ย มันน่าจะต้องแบบเขาต้องมั่นใจในกระบวนการ training ของเขาระดับหนึ่งอะเพราะแบบบางคนก็ถูก cast ผ่าน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะซึ่งมันต้องมั่นใจว่าแบบกูจะสามารถดึงศักยภาพของเด็กคนนี้ออกมาได้
อืม น้องจะไปกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่เออก็แบบนับถือนะ
อย่างแบบ ใช่
นับถือการแบบ
เออนับถือ
ตามหาหรืออะไรแบบเนี้ย
แล้วเพลงเพราะด้วยนะ
ของเขาอะใช่
ไม่ได้แบบไปซ้ำลายกับ
จริง
วงก่อนๆ
เป็นสไตล์ของแบบ
RIIZE เลยใช่
ใช่ เพลงนี้แบบมันก็มีกลิ่นอายอะไรบางอย่างเนาะ
กลิ่นอายอะไรบางอย่างที่แบบเออไม่ได้เหมือนกับเพลงอื่นๆอะไรเงี้ย
ใช่ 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 มันมันไม่ช้าไม่เร็วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
เล่าเรื่องเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องราวผ่านแบบภาพ เอ็ม วี
ง่ายๆเนาะแบบไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเอามาตัดต่อๆกันอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย ก็น่ารักดีเห็นถึงการแบบเติบโตของเขาอะเนาะ
เบ้าหน้าคือจึ้งมากแต่ละคน
จริง
จริง
นี่แค่ผ่านไปปีเดียวเองนะ
ใช่ เดี๋ยวโตยิ่งกว่านี้อีกทุกคน
ตอน นี้
เราจะอยู่กันยังไงพอสอก็คือไม่ไหว
ใจสั่น
ใจ
ไม่ไหว
สั่นละ
ฉันก็
นะ
เนอะ
รอให้มันครบครบๆนะ ส่งใจ
เนอะ
ทุกวันนะ
ก็ยังแบบรอรอลุ้นอยู่เสมอ
เออ ความหวังและยังรอคอยว่าเอ้ยมันอยากจะให้มันครบครบกันเมื่อไหร่จะปล่อยคิวอะสักทีนะคะทุกคน
เนาะ ใช่ ก็มารอลุ้น
ส่งกำลังใจเนาะ
ร่วมเป็นกำลังใจให้น้องๆกันนะ
ใช่ ค่ะ
ใช่ยินดีกับหนึ่งปีของวง RIIZE ด้วยจ้า
เย้แล้วล่ะครับผม วันนี้พวกเราทั้ง สาม คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ย